รถระดับผู้บริหารแต่ราคาพนักงานก็จับต้องได้
กับ Honda Accord ตัว EL ปี 2016 ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แต่
ค่ะ สวัสดีค่ะคนดูสวัสดีค่ะ น้องโน วันนี้นะ
วันนี้เรามีรถสวยอีกแล้ว
ใช่ จะพามารีวิวเลย Honda Accord คันนี้ ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED นะคะและ
นี่
ไฟตัดหมอก ตัวนี้นะคะ ไฟ
มี Daytime Running Light
น่าจะ เป็นใช่ จะเป็น Daytime Running Light เลย
ค่ะ
คันนี้นะ ล้อแม็ก
ค่ะ
18
ล้อแม็กอันนี้คือแบบว่าใหม่ๆเลยนะคะ พร้อมใช้
ใช่
งานเนาะ
บรรทุกได้อะไรได้ เบสิกเลย และนี่มาดูกันตัวนี้ ชุดแต่งโครเมียมอย่างที่พี่บอกเลยเห็นไหมทั้งเป็นตัวจับเปิดตัวขอบตัวนี้มาครบเลย
นี่ ค่ะ แล้วก็มี keyless มาให้ด้วยเรียบร้อย
ใช่มี keyless มาด้วยด้านใน
นี่ตัวนี้ถ้าเป็นตัว EL มันจะมีกล้องมุมอับ นี่ กล้องมุมอับเป็น Bird Eye View นะคะ แล้วก็แบบเราสามารถดูแบบง่ายๆเนาะข้างๆ เวลาแบบ
ใช่
ระบบความปลอดภัย นี่ Honda Accord
มีกล้องหลังมีอะไรมาครบเลยอ่ะคันนี้ ตัวนี้นะคะเป็นไฟท้ายแบบ Luxury เลยก็คือสปอร์ตเนี่ยคาดโครเมียมมาครบ เป็นตัว iVTEC และนี่น้องเป็นโนรู้ไหมว่าเปิดฝากระโปรงท้ายด้วยรีโมท
ค่ะ อันนี้คือสะดวกสบายมาก
ใช่เปิดได้เลย เห็นไหมง่ายๆเลย
ปุ๊บ
เราไม่ต้องมากด แล้ว
โอ้ยทำไมมียางอยู่ตรงนี้
เพราะว่าด้านล่างมีแก๊สแบบถังโดนัท
ตัวนี้ติดแก๊ส
แล้วดู ตัวนี้นะยางอะไหล่ก็คือสุดหรูไม่เคยลงสนามเลยดอกยางความเงาอยู่ครบ
ยางมิชลิน
ใช่ และที่สำคัญเป็นตัวยางมิชลินด้วยเกรดดี perfect
ค่ะอันนี้เจ้าของเก่าเขาปูพรมกระดุมมาให้ด้วย
ใช่ปูพรมคือคันนี้ครบอยู่แล้ว
ต้อง
อย่างที่บอก
คือเรียบร้อยเนาะ คันนี้ใช้ได้งานปกติ
ใช่ ใช่อะไปดูภายในกันดีกว่าเป็นโน
ได้เลย
และตัวนี้นะ เป็นโน
ค่ะ
ภายในนะ เห็นไหมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถมี cruise control สามารถบังคับได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายหรือเพิ่มเพลงเบาเพลง ตัวเนี้ยนะคอนโซลหน้าเป็นแบบ soft touch เวลาเราเกิดอุบัติเหตุสังเกตไหมถ้าเป็นรถแรงๆอ่ะแข็งๆอ่ะเกิดอุบัติเหตุไปป้องป้างขึ้นไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวแข็งอ่ะมันสามารถทิ่มเราได้ แต่ตัวเนี้ย
ใช่
มันนุ่มมันสามารถกดได้ เห็นปะ
โหมีประโยชน์
มันจะไม่เป็นอันตรายต่อเรา และเนี้ยเป็นตัว
ทัชสกรีน
จอทัชสกรีนแบบ 7.7 นิ้วเลย และที่สำคัญ
ผู้บริหารก็คือนั่งข้างหลังก็คือสบาย
หรู และนี่มี
ค่ะ
ม่านไฟฟ้าด้วย
นี่ด้านหลังเห็นอยู่
มีม่านไฟฟ้าด้านหลังด้วยนะ
ค่ะ กดไหมลองกดไหม
ได้
นี่ โอ้โหเท่เฟี้ยวฟ้าวนี่
หรูไหมล่ะ เท่เลย แล้วเป็นเบาะไฟฟ้าอีกต่างหากอ่ะ
ใช่สองคู่หน้าเลยใช่ไหม
ใช่ คู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วดูตัวเบาะอ่ะเป็นหุ้มหนังนะ
คู่หน้า เบาะไม่ช้ำนะ
เป็นเบาะหนังนะ ใช่ ไหนด้านหลังมีอะไรพิเศษอ่ะ
โอ้โห เยอะมากบอกเลย นี่ด้านหลัง
โชว์สิ อยากเห็น
ไอ้ตรงข้างหลังนี่ยังมีม่านแล้วใช่ไหมคะ ตรงข้างๆก็มีเหมือนกัน
โอ้โห
ตัว Accord เนาะมันก็ต้องมี แล้วก็ตัวแบบว่าตัวจับเปิดประตูก็ยังมีลายไม้ อันนี้ก็คือแบบว่าออกแบบแบบ luxury แล้วก็มีความคลาสสิกแบบ หรูหราแบบเบจๆอะเนาะสีเบจ
หิวน้ำอ่ะ มีที่วางน้ำหรือเปล่านะ
นี่ โอ้โห
วางให้กี่แก้วอ่ะโอ้ย
สองที่สองแก้วเลยจ้า
พาใครมาด้วยอีกคนนึง
ผู้บริหารเหมือนกันละกัน อ่ะ เพราะว่าตรงนี้อ่ะแต่ตรงนี้มันมีแบบว่าช่องเปิดของอ่ะถ้าเปิดไปก็จะเจอล้อที่เราใส่เมื่อกี้เนาะ
ใช่
ค่ะ อันนี้ก็คือสะดวกสบายมากแล้วที่พักแขนก็คือยังเป็นหนังเนาะคืออันเนี้ย segment กว้าง legroom headroom คือกว้างนั่งสบาย คันนี้เท่าไหร่นะคะ ราคา
569,000 บาท ผ่อน 10,500 บาท
อืม เฮ้
72 งวด
10,000
500 บาท
10,500 บาท 72 งวด
ใช่
เฮ้ย อันนี้คือราคาดี
ซื้อเลยไหม
แล้วราคารถผู้บริหารเนาะ แต่ราคาที่พนักงานจับต้องได้
ใช่พนักงานเงินเดือน 15,000 เนี่ย จับต้องได้เลยนะ
เออ
คันนี้ 569,000 บาท trick เล็กๆ ที่หลายๆ คนยังไม่รู้นะเป็นโน
อืม
ยกตัวอย่างอะอย่างแบบเวลาเราไปเข้าวัดทำบุญใช่ไหม เราจอดรถไว้ตากแดด
ค่ะ เออ
แต่เราออกมาจากวัดอะเราสามารถสตาร์ทรถได้ด้วยรีโมทเลยนะ
เฮ้ย ก็คือแบบว่าไม่ต้องรอร้อน
ใช่ แอร์ฉ่ำเลยอะขึ้นรถไปแอร์ฉ่ำเลย
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวทำให้ดู
เอ้ย เอ้ย
ไง
ก็แจ๋วเกิน
เข้าไปนั่งดิแอร์ฉ่ำแล้ว
เออ
สำหรับนะใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0832222203 สำหรับวันนี้นะ เป็นโนและพี่แต่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย